แหมก็โอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม รอบนี้เราก็อยู่กันในเกม Mobile Legends กันอีกแล้วนะครับผมแต่ว่ารอบนี้เราจะมาแปลกกว่าคลิปอื่นนิดนึงนะครับ ปกติคลิปอื่นเราก็จะเล่นลงแรงค์หรือว่า เล่นคลาสสิกอะไรก็เรื่องของเรานะครับผมแบบเล่นไปเรื่อยๆพร้อมๆกันเนาะแต่คลิปนี้เราจะมาแปลกนิดนึงครับก็คือ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาทดสอบ เซตอุปกรณ์ฮีโร่นะครับผมที่ผมจัดเองเนาะ ลงไปครับผมผมก็คือคลิปนี้ผมจะทำการทดสอบเซตนี้นะครับ ก็คือนี่นะครับผมจะเป็นอันนี้จะเป็นกับอันนี้ว่าแบบว่าเน้นใช้ skill นะครับผมแบบว่า เน้นตีแล้วก็ลด heal ได้ด้วยแล้วก็ พวกทะลวงกายภาพอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็เซตก็จะประมาณนี้นะครับ ที่ผมจัดเนาะ ก็เราก็จะมาดูกันครับผมว่าที่ผมจัดเอาเซตนี้ลงเนี่ย ลงแรงค์นะครับผมเอาแรงค์ไปเดินผ่านเลยว่า เซตเนี้ยจะทำให้เราไต่แรงค์ขึ้นหรือว่าร่วงแรงค์ลงนะครับผม ก็จะเป็นยังไงเราก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม แหมก็มาเริ่มเกมที่เกมที่1ก่อนเลยนะครับผม แหมก็ไม่ทันอะไรก็โดนลุมอีกแล้วนะครับก็ ใจเย็นนะครับผมเรียกม้าออกมาก่อนนะครับจังหวะนี้เรียกครับลุยเลยครับหนีไม่ได้1ตัวนะครับผมเรียบร้อยนะครับผมเรียบร้อยไป1นะครับจังหวะนี้ ตัดไม้ช้างครับผมเจอกับเอสเมรันดานะครับผมจังหวะนี้ยังไง รอดูเชิงนะครับผมเขามาตีป้อมแล้วครับ เรียกม้าออกมาครับจังหวะนี้ นี่ตีไปไหนแล้วไม่โดนครับ ใจเย็น นี่ยังไงล่ะยังไงนี่ไงนี่เรียบร้อยครับเก็บไปอีกหนึ่งนะครับผม ตัดไม้ชานะครับผมนี่จังหวะนี้รอสวน เรียบร้อยนะครับผมรัดเพื่อนได้ด้วยนะครับผมจังหวะนี้1ช็อต ในจังหวะนี้ครับตีบวกกันในป้อมนะครับผมจังหวะนี้เรียบร้อยนะครับผมเก็บไปอีกหนึ่ง เรียบร้อยนะครับผมป้อมแตกด้วยนะครับ จังหวะนี้ครับสวนไปหนึ่งทีนะครับผมไม่เป็นอะไร จังหวะนี้เรียกมาเข้ามาครับซ้ำเข้าไปเรียบร้อยครับผมไป1ตัว2ตัวแล้วครับผม จังหวะนี้ครับวิ่งมาครับผม เรียบร้อยเก็บนี่1ตัวนะครับผมแต่ว่า ยังไงยังไงยังไง ยังไง เราก็ไม่รอดนะครับผมจังหวะนี้นะ ตัดไม้ช้างนะครับผม เรียกมาแล้วจังหวะนี้เรียบร้อยนะครับผมเก็บไป1ตัวนะครับผม จะหนีไปไหนอีก1ตัว หยุดหยุดหยุดนี่เนี่ยนี่นะฟันเรียบร้อยนะครับผมเก็บไปอีก1นะครับ มาครับมาต่อนี่ยังไม่จบนี่ ลุยต่อนี่ใครจะหนีไปไหนนี่ ลม สามัคคีเรียบร้อยนะครับผม เก็บไปอีก1ครับ ลูนอกนะครับผมลูนอกยังไง ยังไงแล้วเรียบร้อยนะครับผมไม่รอดนะครับ เด็กมาแล้วครับจังหวะนี้ แต่ฟันจะหนีไปไหนแล้วนี่เนี่ย ตามครับผมตามจังหวะนี้ต้องตาม เรียบร้อยครับเก็บได้แต่ว่าเราก็ ไม่รอดนะครับผมจังหวะนี้ มายังไงมาเด็กมาจังหวะเดิมสเต็ปเดิม ฟันเรียบร้อยนะครับผมเก็บไป1ได้นะครับ ต่อไปประมาณครับผมจังหวะนี้ลุยต่อนี่เนี่ย เรียบร้อยครับผมไม่จะเรียบร้อยนะครับเก็บไปแล้วตัดไม้ชานะครับผม พุ่งเข้าชาร์จพุ่งเข้าชาร์จครับผมจังหวะนี้ ยังไง ไปช่วยเพื่อนก่อนครับผมไอ้เบิ้ลได้ ยังไงเรานี่แน่นี่ฟัน ยังไงนี่เรียบร้อยนะยังนี่แน่ จัดการได้แต่ช่วยเพื่อนไม่ทันนะครับผมน่าเสียดาย เรียกมาครับจังหวะนี้ เราจะทำครับ ไม่โดนนะครับแต่ว่าได้คิวนะครับ ยังไงเรานี่เรียบร้อยนะครับผมจังหวะนี้ นี่เก็บ2นะครับ เหลือตัวนี้รอบนี้แล้ว ทิ่มไปทีนะครับเรียบร้อยนะครับ ต่อเกมแรกก็เรียบร้อยนะครับผมตามภาพที่เห็นนะครับผมเกมแรก มาดูเกมถัดไปกันเลย ตามมาที่เกมที่2นะครับผมเจอกับแทงตัวนี้นั่นเองนะครับผมชื่ออัญญาขออนุญาตไม่อ่านนะครับผมจังหวะนี้เนี่ย ยังไงล่ะ ตอนเกมอยู่นะครับยังไม่มีอะไรมากมาย ยังไงยังไง อย่าเพิ่งใจเย็นนิดนึงเกือบไปนะครับผมจังหวะนี้ โอเคครับผมเรียกม้ามานะครับผม ยังไงอันนี้มันก่อเหตุ หนีรอบไปแล้วนะครับผมจังหวะนี้ เพื่อ นี่ครับเก่งนักเหรอเก่งนักเหรอใจเย็นครับยังไงเรา หนีไปได้อีกแล้วนะ โอ้เจ็บเจ็บเจ็บเพื่อนโดนทำไม่โดน หนีไปไหนแล้วฟันทิ้งเรียบร้อยนะครับผมจังหวะนี้หวานว่า เรียกม้ามาเข้าเต็มเข้าบวกนะครับ เก็บไป1นะครับผมเก็บ1แล้วยังไงต่อเก็บ1แล้วเก็บ2นะครับผมจังหวะนี้เนี่ย จังหวะเก็บ3นะครับโอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับผม ก็อย่าเพิ่งประมาทไปนะครับผมเดี๋ยวก็โดนโดดมาใจเย็นโอ๊ยโอ๊ยเจ็บนะครับ เจ็บมาก ที่มีเรียบร้อยเก็บไป1นะ เก็บไปอีก2นะครับยังไงยังไงเก็บ3โอ้โหรอดได้ยังไงเนี่ย กลับมาอีกฉากนะครับผมจังหวะนี้ พุ่งมาแล้วครับผมยังไง โอ้ยโดนลุมนะครับผมจังหวะนี้ เก็บ1เกือบจะไม่รอดนะครับผมรอดมาได้ เด็กมาเข้ามาสเต็มเข้าบวกเรียบร้อย ยังไง เก็บไปเพื่อนเก็บได้1นะครับผมเราโดนยุอยู่ยังไง ยังไงเรา เก็บ1เก็บ2เรียบร้อยนะครับผมเก็บ2ตัว อันนี้ก็ ฟาร์มต่อนะครับผมจังหวะนี้ รอก่อนนะครับผม แม่เหมือนจะมีใครมาหรือเปล่านั่นเห็นแวบๆนั่นไงมาจริงด้วยครับ เรียกมาพร้อมบวกนะครับผมจังหวะนี้2-1ก็เข้ามายังไง โอ้ย โดนสตันนะครับผมจังหวะนี้ หลบหลบเดี๋ยวผมนี่คิดว่าจะรอดหรือไงเรานี่ไงเราฟันทิ้งเรียบร้อยนะครับผม <coughs> วิ่งตามวิ่งตาม วิ่งตามยังไงต่อนี่ไง ยังไง ไม่ให้รอด ยังคิดจะรอดหรือไงโอ้ยโดนโยนเข้าป้อมนะครับ เอ้ยใจเย็นเฮ้ย ยังไง อย่าทำอะไรผมเลยพี่โอ้โหมากันขนาดนี้ก็ เรียบร้อยนะครับผมจังหวะนี้เนี่ย จังหวะนี้เข้ามาแล้วนะครับผมเรียกมาเหมือนเดิม เรียบร้อยเก็บฟันทิ้งไปหนึ่งนะครับผมสองยังไงแล้วเรียบร้อยนะครับผม ทั้งฟันทั้งใช้ skill พร้อมกันนะครับผม อันที่สามนะครับผมยังไง ยังไง อย่าเพิ่งโดดมาหลบทันนะครับผมจังหวะนี้ ยังไงเรา ต้องจัดการตัว damage ก่อนนะครับ เข้ามาซะอีกเรียบร้อยนะครับผม ไงยังไงแล้ว ยังใช้ skill นะครับผมจังหวะนี้ ulti ยังไม่มานะครับผมใจเย็น ไม่ใช้ ulti ก็ได้ยังไงเรียบร้อยนะครับผม เรียกมาแล้วจังหวะนี้จูลงยังไงอย่าเพิ่งใจเย็นนี่ไงเอาดิโซนคืนเอาดิหนีไปแล้วหยุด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 นี่ไงเรียบร้อยนะครับผมเก็บไปอีกแล้ว จังหวะนี้นะครับผมจอเฮด เข้ามาแล้วโอ๊ยโดนซุ่มโจมตีนะครับผมจังหวะนี้ เรียกหมามาช่วยแล้วครับผมจังหวะนี้เอานี่ไงฟันเอาคืนเอาสิ หนีไปแล้วนี่ไงเรียบร้อยนะครับผมมาหาเรื่องเราก่อนเองแท้ๆนะครับ ตัดไม้ชันนะครับผมฟังโก้สตันได้แล้วนะครับผมเราจะเข้าไปแล้วแต่ว่ายังไง รอบไหนแล้วนี่เนี่ย ลุม เอาสิโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเก็บได้หนึ่งนะครับผมยังครับยัง ใจเย็น ทิ้งบนหนึ่งทีเราโดดมานะครับผม มาตัดไม้ชาหนึ่งจูลงยังไงนี่เก็บไปหนึ่งนะครับผมเพื่อนเก็บนะไม่ใช่เราเก็บ พุ่งเข้ามานี่เนี่ยโอ๊ย โดนสลันโอ๊ย ใจเย็นๆเฮ้ยเกือบนะครับผมเกือบไปจังหวะนี้เนี่ย จังหวะนี้โดดใส่โดดไม่ทันนะครับผมจังหวะนี้ ลุมมา4ตัวนะครับยังไง จังหวะได้1ตัวจอเฮดโดนไปแล้วนะครับผมเรียบร้อยรอฟื้นนี่ ไม่รอดนะครับผมจอเฮดอยู่ห่างครับอยู่ห่างยังไง เรียบร้อยนะครับผมฟังโก้ฮุกเข้ามาได้ เอามาอีก1ตัวนะครับผมจอเฮด ยังไง โดนลุม โดนลุมไม่น่ารอดครับผมยังไงโดนแทงทุกทางนะครับผมจังหวะนี้แต่แทงก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับผมจังหวะนี้แลกกัน ยังไงครับผมเข้ามาปุ๊บเข้ามาแล้วยังไง โดนลุมจังหวะนี้รอดไม่รอดเนี่ยโอ้โหแย่แล้วนะครับโอ้โหหนีไปก็โดนซ้ำเรียบร้อยนะครับผมยังจังหวะนี้มีคนเข้ามา1คนนะทิ่มไปทีนึงเรียบร้อยเก็บได้นะครับผมแต่ว่าเราก็ไม่ได้รอดเหมือนกันเรียบร้อย จังหวะนี้เพื่อนโดนแล้วนะครับผมจังหวะนี้เนี่ย แล้วก็ไม่น่ารอดนะครับผม น่าจะป้อมแตกอยู่ดีนะครับผมจังหวะนี้เนี่ยถึงจะเก็บคิวได้ก็ตาม เรียบร้อยนะครับผมแมตช์ที่2ก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ ก็ต่อให้เราเล่นดีแค่ไหนก็แพ้อยู่ดีนะครับผมก็ไปดูแมตช์ที่3กันเลยนะครับ แล้วก็เข้าไปดูในเกมที่3นะครับผม เจอกับวิจงด้วยนะครับผม เราค่อนข้างจะสู้ยากเลยนะครับผมเพราะว่าเขาดูดเลือดเราได้นะครับจังหวะนี้ นี่นะครับผมก็แล้วก็ถอดคลิปไปก่อนนะครับจังหวะนี้ ยังไง ยังไงใจเย็นนะลูก อย่า โดนลุมนะครับผมจังหวะนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเข้ามาไม่รอดนะครับผมจังหวะนี้โดนลุมนะครับผมมาต่อที่จังหวะที่2เลยนะครับ มาแล้วครับมาแล้วเปิดเข้าไป เก็บได้1นะครับผมเก็บแทงได้แล้วจังหวะนี้ยังไงต่อโดนลุม เอาคืนเคลียร์รอดจากตอนที่แล้วนะครับผมยังไง อย่าใจเย็น ไม่ได้ครับผมอาวิจงมาแล้วนะครับ พวกเขาวิจงยังไง ยังไงนี่เนี่ย โอ้ยตัวสตันนะครับ นี่แน่ยังไงเรียบร้อยนะครับผม ยังไงไปต่อเลยครับฟาร์มต่อนะครับจังหวะนี้ โดนลุมนะครับผมจังหวะนี้เนี่ย เขากำลังไฟกันอยู่เข้าทีมไฟครับผมเรียกม้าออกมาเหมือนเดิมนี่แน่เก็บได้1ตัว แล้วก็ไม่รอดนะครับผมโอ้โหเก็บได้แค่ตัวเดียวเอง ในทีมนี้นะครับผมทีมนี้แหวกนะครับผมจังหวะนี้นี่นะเก็บได้1ครับผมฮานาบิ แล้วก็โดนตึง ไม่รอดนะครับ เพื่อนเก็บ1นะครับผม นี่ดูครับดูครับนี่ยังไงนี่ตัวนั้นครับเก็บไป1โนวาเลียนี่เก่งจริงนะครับผม แต่ต้องเล็งให้ดีๆนะครับผมไม่งั้นโนวาเลียเนี่ยจะกักทันที นี่ครับผมวัดโคบยังไง นี่ นี่เรียบร้อยครับผมโนวาเลียล้าไป1นะครับผม นี่เดี๋ยวแทง1ตัวยังไงเรา ตามไปตามไปเร็วๆๆนี่เรียบร้อยนะครับผมบ้าคลั่งเลยทีเดียวเชียว จังหวะนี้ครับผมแล้วก็ฟื้นมาแล้วรอ จังหวะเปิดอันติมาเรียบร้อยเรียกม้ามา พุ่งเข้าบวกนี่แน่ฟันฟันยังไงโดนลุมอีกแล้วยังไงเก็บ1อะไรแค่1ตัวนะครับผมจังหวะนี้เนี่ย โอ้โหยิงแม่นมากครับผมเก็บ2เลยนะครับโนเลีย เพื่อนแบกนะครับผมตานี้เนี่ย งั้นเราไปดูเลยดีกว่านะครับผมผลจะเป็นยังไงกันแน่ ตอนรอจังหวะเราเปิดอันติ เราเท้าก้าวเข้ามายังไงเราเก็บ1เก็บ2ยังไงต่อ บวกหรือเปล่า เก็บ3นะครับจังหวะนี้รีบถอยก่อนดีกว่านะครับผมนั่นน่ะใจเย็นๆพี่ใจเย็นๆแหมนานๆที่จะได้คิว ใจเย็นนะ เราโอ้ยโดนดึงนะครับจังหวะนี้โอ้ยยังอันติเข้าไปแล้วนะครับผมเอาคืน ยังไงนี่เนี่ย ฟันเข้าไปเฮ้ยไม่รอดนะครับผมเก็บแท้งนี่หนึ่งแล้ว เอามันติดป้อมมาเลยแล้วกันครับจะได้เร็วนี่แน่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 เรียบร้อยนะครับผมแมตช์ที่3ก็เป็นอย่างนี้ตามที่เห็นนะครับ เราดูแมตช์ที่4กันเลย เกมที่4นะครับผมจังหวะนี้เนี่ยเปิดเริ่มมาก็โดนลุมแล้วครับผม มีทั้งจอห์นสันบอลมอน อะไรครับเนี่ยออกุสนะครับผมแล้วก็เซเวียโดนลุมนะครับไม่รอดนะครับจังหวะนี้เนี่ย เรียบร้อยก็อย่างไรก็ได้คืน1ตัวนะครับผมจังหวะนี้ บอลมอนนะครับผมมาตัดสินกัน ยังไงจังหวะนี้ โดน damage นะครับผมจังหวะนี้ยังไง ยังไงลูกนี่แน่เอาดิหนีไปแล้วหยุดหยุดหยุด นี่แน่เรียบร้อยนะครับผมเอาคืนจากตอนแรกได้นะครับผมจังหวะนี้ เอาเลยพี่บวก เปิดติเข้ามาบวกแล้วครับจังหวะนี้ ยังไงยังไงจอห์นสันใจเย็นๆห้าวขนาดนี้เชียวเรียบร้อยแล้วผมเก็บได้หนึ่ง ใจเย็นพี่อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง ยิงไปไหนก็ไม่รู้นะครับผมเกือบไปแล้วนะครับ แหมไม่ได้กินแล้วหรอกนะครับผมจังหวะนี้เนี่ย เราดูกันต่อไปนะครับจังหวะจะเป็นยังไงต่อ กัดตัดมานะครับผมใจเย็นๆนะ ตีเต่าด้วยนะครับ <coughs> จะตีเต่าแล้วตีเต่ามารอซุ่มโจมตีอยู่แถวๆนี้ก่อนนะครับผมยังไงจอห์นสันมานะครับผมยังไงก็จะโดนชนอยู่แล้วนะครับผมจังหวะนี้เนี่ย หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับผมจอห์นสันเนี่ย แล้วทำไมฉากนี้ถึงติดเข้ามาด้วยก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมสงสัยผมตัดผิดนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมพากไปเลย ยังไงเรายังไง เราดูว่าจอห์นสันมาอีกแล้วโอ้โหข้ามรถใจเย็นๆนะ ข้ามรถแล้วข้ามถนนเถอะ ข้ามถนนต้องระวังรถติดนะครับ ยังไงยังไง รอจังหวะก่อนแล้วกดอันติมาแล้ว นี่แน่ เข้าบวกไปจะรีบไปแล้ว เล็งเอาคุดก่อนเลยครับจังหวะนี้ยังไง ยังไงรีบไปแล้ว เรียบร้อยเก็บได้หนึ่งนะครับผมพัดดาวได้หนึ่งแต่ว่ายังไงโอ้ยโดนสตันนะครับผมจังหวะนี้ โอ้ยโอ้ยยังอย่า อย่าใจเย็นๆพี่เออเลลี่ใจเย็น อย่ายิงอย่ายิงเออเดี๋ยวเฮ้ยใจนี่มันได้กินแล้วหรอกโถมืออาชีพโถมืออาชีพตรงไหนเนี่ย เปิดอันเตะเข้ามาแล้วผมเตรียมเข้าบวกนะครับผมบาร์มอนเกะกะหลบไป เข้าไปเข้าไปโอ้ยโดนสันโอ้ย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 นี่อย่าชนนี่แน่เอาคืนนะครับผมจังหวะนี้ เรียบร้อยนะครับผมซาเวก็เรียบร้อยเหมือนกัน ยังไงแล้ว เอ้ยแหมจริงแล้วก็เป็นตัวชนนะครับผมจังหวะนี้เนี่ย บวกมาเข้ามาแล้วนะครับผมจังหวะนี้ โดนเข้าฟัน ลุมยังไงเก็บได้หนึ่ง ยังไงเก็บได้หนึ่งเก็บได้สอง สามแล้ว นิดนึงโอ้โหไม่ได้นะครับผมอีกนิดเดียวแท้ๆน่าเสียดายนะครับผม มาถึงเปิดเข้ามาแล้วยังไง นี่แน่จะหนีไปแล้วจอห์นสัน เอาคืนลุมยัง นี่แน่โดนเพื่อนเราเก็บไปนะครับผมจังหวะนี้เนี่ย ครับผมรอจังหวะกดอันติรอจังหวะกดอันติเรียกมาจังหวะนี้ บุกเข้าหลังก่อนเลยครับผมจังหวะนี้โอ้แต่โดนโยนกลับมานะครับไม่น่าจะรอด ไม่น่าจะรอดไม่น่าจะรอด ใจเย็นๆก็เกือบไปนะครับผมจังหวะนี้เฮ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงโอ้โหราชินีช่วยเราไปนะครับผมราชินีเนี่ย มาคงเปิดอันติเข้ามา นี่แหละนี่แหละเอาคืนยังไง เรียบร้อยนะผมไม่ได้นะครับผมโดนสตัน แต่ก็ไม่น่าจะรอดนะครับผมสำหรับเกมนี้เนี่ยยังไง ยังไงแล้วนี่แหละนี่แหละเรียบร้อยนะครับผมจังหวะนี้ป้อมแตกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็แมตช์ที่ เห็น4ก็เป็นอย่างที่เห็นนี่นะครับผม เปิดสีเลยดีกว่า มันมา ไม่มานะครับผมไม่ใช่รถ โอ้ยโดนยิงแล้วโดนลิง ช่วยด้วยนี่เนี่ย เอาสิ นี่เรียบร้อยดาบเดียวตาย2นะครับผมจังหวะนี้เนี่ยเก็บได้2ตัวอีกตัวหนึ่งหายไปไหนไม่รู้นะครับผม หนีไปได้1ตัวตอนจังหวะ รอก่อน เจ็บมาแล้วจังหวะนี้เวสนายังไง โอ้โหลุม แล้วครับโอ้โหลิงก็อยู่นี่หลบได้ครับยังไงอีกนิดเดียว ไม่ได้นะครับโอ้สุดน่าเสียดายอีกนิดเดียวเลยแท้ กำลังฟาร์มอยู่ดีนะครับผมยังไงต่อ อย่าเพิ่งเฮ้ยใจเย็นโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใจโอ๊ยโอ๊ยเกือบ เกือบแล้วนะครับจังหวะนี้อยากมา เพื่อนเรากำลังไปช่วยครับผมจังหวะนี้ยังไง หนีไปไหนลูกยังไงเฮ้ยใจเย็นใจเย็นนี่แน่โดนแล้วจังหวะนี้ เฮ้ย ยังไงเราเรียบร้อยนะครับผมโอ้โหนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วนะครับผมจังหวะนี้ กลับบ้านนะครับรออะไร มาครับตามมาช้าหนึ่งยังไงใจเย็น เด็กมาเลยครับผมจังหวะนี้ยังไงเข้าเลยเข้าบวกเอาไปไหนกันหมดแล้ว เอาสิรออะไร มาเนาะนี่แหละเอาสิเอา ยังไง ยังไงนี่ไงนี่ยังไงเก็บได้หนึ่งนะครับผมจังหวะนี้ เกือบจะไม่รอดนะครับผมถ้าเพื่อนมาช่วย จะตัดไม้ฉันนะครับผมเอาคืนจากเมื่อกี้นี่เนี่ยนี่เรียบร้อยนะครับผม เราลุมคืนบ้างนะครับ ดันเลนครับดันเลน จังหวะนี้เนี่ยอันตีไม่ค่อยได้ใช้ก็ตีป้อมไปเลยนะครับจังหวะนี้ ตีแล้วนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่แล้วนี่แตกสิเรียบร้อยนะครับผมจังหวะนี้ เดี๋ยวมาแล้วจังหวะนี้ยังไงดิ้งไม่โดนนี่แน่เอาคืนเอาคืนโอ้ยชูใจเย็น ยังไงเรา เก็บได้หนึ่งนะครับผมจังหวะนี้ยังไง ยังไงเราไปโดนใจชิดยังไงนี่เก็บได้2นะครับจังหวะนี้ เกือบจะไม่รอดแล้วเฮ้ยใจเย็น เดี๋ยวมาลูก โดนโอ้ยโดนตึงโอ้ยยังไง เฮ้ยไม่ทันนะครับผมไม่เป็นไร ก็ตีป้อมเลยนะครับจังหวะนี้เนี่ยรออะไรนี่นี่นี่แน่นี่แน่ ยังไงเรา แมตช์นี้ก็ชนะไปนะครับผม ผมก็สรุปผลนะครับผม จากการใช้เซตนี้ของผมเองนะครับผม ก็สรุปได้ว่าก็คือชนะ2ชนะ3ครับผมแพ้2เนาะ ก็ผลในครั้งนี้ก็ขึ้น ผลในครั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า จังหวะและก็สถานการณ์นะครับผม ไม่ได้บอกว่าจัดตามผมแล้วจะชนะหรือว่าจะแพ้นะครับผมก็ ขึ้นอยู่กับทีมด้วยแล้วก็ขึ้นอยู่กับจังหวะเกมที่เจอเนาะบางทีเราเจอตัวสตันบ่อยๆเนี่ย ไอ้พวกนี้ก็จะเล่นลำบากนะครับผมหรือว่า ถ้าเราแบบ skill cooldown ไม่ทันก็เราก็ต้องเน้นตีปกตินะครับผมเพื่อจะได้ให้ ติดขี้เร็วๆเนาะจาก skill พรสวรรค์ของ เดียวมอดเองเนาะ ก่อนเลยนะครับผมก็ไม่ได้การันตีนะครับผมว่า จากเซตนี้แล้วจะชนะหรือจะแพ้นะครับผมก็ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ของเกมนั้นๆเนาะ ส่วนใครจะลองจัดตามผมก็ลองดูก็ได้นะครับผมก็ ลองใช้แล้วดีไม่ดีก็ลองมาคุยกันได้นะครับผม ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ